สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว รองเท้ากันน้ำนะครับ จะเป็นรองเท้าเชื่อมต่อกับกางเกงครับ เป็น เท้าบูทเชื่อมต่อกับกางเกงนะครับ ตัวนี้จะมีไซส์ 38ถึง45 ครับ ตัวนี้เทียบไซส์กับรองเท้าผ้าใบปกติได้เลยนะครับ สำหรับรองเท้ากันน้ำตัวนี้ก็ เทียบไซส์กับรองเท้าผ้าใบแล้วก็เผื่อสักหนึ่งไซส์ก็ได้ครับเผื่อ ความไม่แน่นเกินไป แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีสี เป็นสีเดียวนะครับ เป็นสีเหลืองสีเหลืองทองทองครับ ส่วนเอวก็จะเป็นเอว ยางยืดนะครับ สามารถยืดหดได้ ตัวนี้ก็จะมีเชือกให้ รัดได้ครับ ก็ วิธีการใช้ก็จะสวมทับกางเกงได้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็สามารถสวมทับกางเกงได้เลย สวมทับไปเลย สวมทับกางเกง แล้วก็ถ้าสำหรับ ที่ใส่เอว เล็กก็สามารถที่จะ รัดเชือกมัดเชือกรัดเอวได้ ตัวนี้ใส่ก็เพื่อป้องกัน เศษหอยเศษ อะไรที่ตามทุ่งนานะครับ แล้วก็สามารถลงน้ำได้เลยครับ โอ้ยลื่นแล้ว <laughs> ครับไม่เปียกครับลงน้ำได้สบายครับ ลุยน้ำลุยโคลนครับ สบายเลยครับ ลุยน้ำลุยโคลนเก็บหอยตอนเช้า นี่ครับหอย ใหญ่ๆครับ ลุยน้ำลุยโคลนโดยไม่ต้อง กลัว เปลือกเศษหอยเศษ ไม้บาดขาได้เลยครับ อันนี้ก็ สำหรับรองเท้ากันน้ำชุดนี้ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ ตัวละ650 บาทเท่านั้นครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้านาหน้าฝนแล้วก็ คนก็ สามารถที่จะ มีใช้กันได้ครับ วิธีการสั่งซื้อก็สามารถแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทร ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เราจะมีบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ 650 บาทเท่านั้นครับ ไม่มีบวกเพิ่ม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ